สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีในช่วงบ่ายๆครับของวันอาทิตย์ครับที่ สิบหก ครับเดือนพฤศจิกายนครับทุกคนเราก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนของเดือน สิบเอ็ด แล้วทุกคนวันนี้แอดมินก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิมาดูบรรยากาศของช่วงบ่ายวันนี้ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาครับว่าบรรยากาศจะคึกคักแค่ไหนโอ้โหท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศของวันนี้ฮะตรงจุดพักคอยครับห้องโถงนะชั้น G ครับประตูหมายเลขเจ็ดท่านผู้ชมอันนี้คือจุดพักคอยครับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เราเห็นวันนี้ทุกคนนะครับมีทั้งในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นยุโรปครับชาวฝรั่งเศสสเปนแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียครับดูดิครับท่านผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศในส่วนของ Airport Link นะครับที่สถานีสุวรรณภูมิวันนี้ครับทุกคนคึกคักมากดูดิครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่รถไฟฟ้า Airport Link ครับเขาจะมีระบบเป็นคล้ายๆกับเป็นบัตร Visa Card นะทุกคนก็คือสามารถแตะแล้วก็ออกจากทางออกตรงนี้ได้เลยครับนี่ฮะบัตร Mastercard Visa Card ทุกคนนะครับมีทุกสถานีนะครับตั้งแต่พญาไทครับจนถึงสุวรรณภูมิเลยฮะก็สามารถแตะบัตรเครดิตของ Visa แล้วก็ Mastercard ครับออกได้เลยครับไม่ต้องซื้อบัตรโดยสารฮะ
Please tap out your credit debit card. กรุณาแตะบัตรเครดิตเดบิตขาออก Please tap out your credit debit card.
เป็นบ่ายที่สุดจะคึกคักมากครับทุกคนดูครับท่านผู้ชมตามที่สถิตินะครับตอนนี้คือตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาครับจำนวนเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวยุโรปครับเพิ่มมากขึ้นเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะนี่ครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวตลาดทางอเมริกาฮะเพิ่มมากขึ้นเลยครับดูวันนี้ครับอันนี้คือกลุ่มรัสเซียครับเข้ามาเยอะแล้วครับรัสเซียตอนนี้ก็ตีตื้นเข้ามาทุกคนเป็น top ห้าครับที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากที่สุดครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้ครับโอ้โหท่านผู้ชมตรงนี้ยิ่งคึกคักอย่างเลยครับทางออก exit ประตู B ครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศนี่ครับถือป้ายเป็น Lollipop นี่ครับเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวยุโรปนะฮะวันนี้มาแล้วครับเยอะมากจริงๆนี่ออกมาจนตรงนี้ไม่มีที่จะเดินแล้วครับตามข้อมูลสถิติล่าสุดท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดเดือน November ครับเรามียอดนักท่องเที่ยวสะสมทั้งสิ้นครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนท่านผู้ชมนะครับก็เหลืออีกประมาณ สี่สิบห้า วันครับโดยเฉลี่ยท่านผู้ชมอาทิตย์หนึ่งเรามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นชาวต่างชาติครับประมาณ เจ็ดแสน คนครับต่อสัปดาห์ก็เฉลี่ยก็คือวันละ หนึ่งแสน คนนะฮะก็แอดมินว่าปีนี้ถึง สามสิบเอ็ด เดือน December ครับก็น่าจะเกิน สามสิบ ล้านคนครับแต่มันจะเกินไปกี่ล้านคนครับเรามาลุ้นกันครับว่าจะ สามสิบ ล้านเท่าไหร่ฮะ แล้วก็เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวครับตลอดทั้งปีจนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ด ครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทท่านผู้ชมนี่ครับถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆครับเป็นตัวเลขที่มาช่วยพยุงเศรษฐกิจบ้านเราครับในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนการส่งออกการ เกษตรกรรมสินค้าเราไม่ได้มีผลผลิตที่เป็นราคาดีฮะการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญมากครับสำหรับช่วงนี้
ตอบแล้ว
ท่านผู้ชมอันนี้คืออูรินโก้นี่ครับอูรินโก้ใช่ไหมครับที่เป็นป้ายโลลี่บ๊อบอันนี้ผมสอบถามพี่ไกด์ครับที่ยืนถือป้ายอันนี้เป็นกลุ่มท่องเที่ยวชาวฟินแลนด์นะครับนี่ครับที่มาที่สุวรรณภูมิในช่วงบ่ายวันนี้ทุกคนก็จะมาเป็นซีรีส์มาเป็นกลุ่มเยอะมากทุกคนประมาณเกือบ สามถึงสี่ร้อย คนครับคล้ายๆกับชาวโปแลนด์ครับที่เหมาเครื่อง charter มาลงที่นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีฮะนี่ครับ เป็นประเทศที่หนีหนาวมาที่เขตอบอุ่นบ้านเราฮะนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมแอดมินว่าหลังจากเดือนหน้าเป็นต้นไป ยอดจำนวนเที่ยวสัปดาห์ละ เจ็ดแสน คนนี้ถือว่ายังน้อยนะครับแอดมินคิดว่า ในช่วง high season ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แอดมินว่า นักท่องเที่ยวน่าจะทะลุเกิน เจ็ดแสนล้าน เจ็ดแสน คนต่อสัปดาห์นะครับน่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านคนครับต่อสัปดาห์ฮะ แล้วแอดมินว่าปีนี้ สถิติหรือว่ายอดจำนวนนักท่องเที่ยวครับน่าจะไม่แตกต่างจากปีที่แล้วครับที่เราได้ สามสิบห้า ล้านคนฮะ แล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเป็นระยะไกลครับเพิ่มมากขึ้นเกือบอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวโซนอเมริกาครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนอินเดียครับก็มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังนะครับเพราะว่าแอดมินจะไปรับลูกค้าที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังครับ
เอ้ยสี่คนใช่
มา เช็คอินที่โรงแรมในกรุงเทพมหานครครับมาดูบรรยากาศว่าเรือสำราญตรง
เอามาหาหนูเหรอ เออ
แหลมฉบังครับจะคึกคักเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมิไหมฮะ
ตกลงมันตกเมื่อกี้นะไง น่าเกลียดนะเนี่ย คราวที่แล้วไอ้นั่นเนาะเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวกลับมา ซีซั่นแรกก็ตายแล้วมันอ่ะ
ท่านผู้ชมให้ดูครับบรรยากาศอันนี้ทางออกประตู B นะครับ Exit B ฮะเป็นประตูหลักครับของนักท่องเที่ยวที่ออกมานี่ฮะ คึกคักมากท่านผู้ชมดูดิครับยุโรปซะส่วนใหญ่เลยทุกคนนี่ครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีอีกปีหนึ่งครับที่ขนาดว่าเรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นส่วนส่วนของเรื่องขัดแย้งนะครับเพื่อนบ้านเราไทยกัมพูชาปัญหาเรื่องเศรษฐกิจทั่วโลกทุกคนแต่ยอดจำนวนนักท่องเที่ยวก็ปีนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นตัวเลขที่ตลอดทั้งปีครับมาเรื่อยๆแบบนี้ฮะ แล้วโรงแรมทั่วไปท่านผู้ชมตามเมืองท่องเที่ยวหลักๆอย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต กรุงเทพมหานครครับโรงแรมก็สามารถก็จะเต็มเกือบทั้งหมดแล้วครับแม้แต่บางคนที่คอมเมนต์บอกว่าแอดมินบอกว่า flight เดินทางครับจากทางยุโรปมาที่ไทยตอนนี้ก็เต็มแทบจะทุก flight ทุกคนนี้ครับต้อง ขยายเวลาเดินทางออกไปช่วงหลังปีใหม่ครับเพราะช่วงนี้แน่นจริงๆทุกคนแน่นมากนี่ครับ ใครถ้าจะมาประเทศไทยช่วงนี้ต้องดูราคาตั๋วโรงแรมที่พักดีทุกคนเพราะว่าราคามันจะแพงขึ้นอีกเท่าตัวแล้วฮะ แต่พูดถึงว่าถ้าเทียบมาทุกคนในช่วงนี้ประเทศไทยแอดมินเพิ่งจบทริปทางภาคอีสานครับไปที่โคราชแล้วก็บุรีรัมย์แล้วก็ขอนแก่นอากาศเย็นสบายดีมากๆทุกคนอากาศประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาครับในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นฮะ กรุงเทพก็ไม่ต่างวันนี้ก็อากาศลมพัดเย็นสบายครับไม่มีฝนทุกคนไม่มีฝนเลยแต่ว่าระดับน้ำเจ้าพระยาครับในส่วนของบริเวณท่าเตียนท่าช้างบริเวณวัดอรุณครับ ระดับน้ำก็ยังคงสูงอยู่ฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากครับก็ยังสามารถที่จะเดินทางโดยเรือได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวหรือว่าเป็นเรือโดยสารของเรือเจ้าพระยานะฮะ หลายเพจหรือว่าหลายคนบอกว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่ประเทศไทยบ้านเรามันเพิ่มมากขึ้นครับนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็ หนีไปทางประเทศเวียดนามนี้แอดมินก็ อาจจะคิดว่ามีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนคือหนึ่งเขาอาจจะมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วครับก็จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่บ้างแต่พูดถึงในเรื่องในเรื่องส่วนของค่าครองชีพ ถ้าเทียบกับหลายประเทศบ้านเราก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับทุกคนไม่ได้สูงมากครับโรงแรมระดับห้าดาว หรูๆนี้คืนหนึ่งก็ประมาณแค่ประมาณไม่เกินบางทีไม่เกินร้อยเหรียญนะครับประมาณ สามพัน สองพัน บาทก็มีฮะ แล้วเรื่องการบริการครับ การต้อนรับนิสัยนี่ครับทุกคนผมว่าประเทศไทยกินขาดหลายๆประเทศ รอบๆเพื่อนบ้านเราฮะ ความอบอ้อมอารีความมีน้ำใจนี่ครับแอดมินว่าคนไทยครับเป็นหนึ่งครับในย่านนี้ ทำให้ นักท่องเที่ยวเขาต่างหลงใหลครับไม่ใช่เพราะในส่วนของวิวหรือว่าธรรมชาติทั่วไปแต่ว่าผู้คนนะครับทุกคนเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับที่ทำให้ ต่างชาติต่างหลงใหลอยากจะมาที่นี่กันครับแล้วสิ่งหนึ่งที่แอดมินได้รับคำชมมากที่สุดครับก็คือ ประเทศไทยสะอาดมากทุกคนสะอาดคือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมืองสำคัญสำคัญอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพมหานครครับ ขยะแทบจะไม่มีครับในส่วนของถนนหนทางก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะดีใจแล้วก็ภูมิใจทุกคนอย่างเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วครับเข้ามาเห็นบ้านเราซึ่งเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาครับไม่ได้เรียกว่าเป็นพัฒนาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามีความสะดวกมีความสะอาดมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราควรจะภูมิใจแล้วก็ดีใจนะฮะ ท่านผู้ชมที่เห็นข้างล่างอันนี้คือจุดรวมพลนะฮะจุดพักคอยของกลุ่มนักเที่ยวที่เป็นชาวยุโรปวันนี้ครับ ฟินแลนด์กับรัสเซียครับมาชนกันตรงนี้ด้วยครับดูดิครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งมัคคุเทศก์แล้วก็ตัวแทนบริษัทต่างๆ ก็นี่ครับมายืนโชว์ป้ายถือป้ายตรงนี้คือแบบ <laughs> คึกคักกันหมดเลยดูดิครับ อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นแขกชาวสเปนนะฮะนี่ครับเป็นอีกกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งครับดูฮะ ปัญหาหนึ่งครับทุกคนที่สำคัญในช่วงฤดูท่องเที่ยวก็คือเรามีมัคคุเทศก์นะครับหรือว่าไกด์ภาษาที่สามครับค่อนข้างจะมีน้อยแล้วก็มีจำกัดครับ อ่าหมายถึงภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษครับภาษาที่เป็นภาษาที่สามอย่างอิตาเลียนครับภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนเนี่ยครับทุกคนเรามีไม่พอครับทุกคนเราขาดมัคคุเทศก์ครับซึ่งคนรุ่นหลังก็ไม่ค่อยที่จะสนใจเกี่ยวกับงานด้านอาชีพบริการเพราะว่าจริงๆมันเป็นงานที่หนักที่เหนื่อยครับ ไกด์ที่เหลือที่พูดภาษาที่สามได้ก็จะเป็นไกด์ที่มีอายุมากๆครับบางคนก็เกษียณตัวเองครับนี่ครับเราคือขาดแคลนนะครับทุกคนในส่วนของมัคคุเทศก์ภาษาที่อ่าพิเศษภาษาที่สามอย่างเนี่ยครับฝรั่งเศสเยอรมนีอ่าอิตาเลียนสเปนนี่ครับเราขาดครับเราไม่เพียงพอครับ กรุ๊ปนักท่องเที่ยวอินเดียก็ มาเยอะนะครับยังมาเรื่อยๆครับวันนี้ครับดูดิครับ แต่ที่เราเห็นลดลงไปวันนี้ก็คือกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเวียดนามครับในช่วงนี้อาจจะบางตาครับ แต่เราก็มาชดเชยโดยกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นตลาดชาวยุโรปนี่ครับดูครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวแทนต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียครับนี่ครับเป็นเอเจนซี่ฮะนี่ครับแล้วก็ป้าโดริบ๊อบอารินโกะนี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวฟินแลนด์ฮะนี่ฮะ ก็มาเป็นซีรีส์เหมือนชาวโปแลนด์ครับนี่ครับบางครั้งก็อาจจะเช่าเหมาลำเป็น charter มาเลยฮะนี่ครับก็จะเดินทางมาที่บ้านเราครับอยู่กรุงเทพ สองสาม คืนครับแล้วก็ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือเสร็จก็ลงใต้ครับประมาณ period ก็สิบวันขึ้นทุกคนนี่ฮะ โอ้ทุกคนวันนี้นี่ครับเราเจอกรุ๊ปจีนท่านผู้ชมในช่วงสัปดาห์นี้จีนเริ่มเข้ามาแล้วครับจีนเพิ่มอัตราส่วนมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีทุกคนนี่ฮะจีนเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปทุกคนจะให้ดูกรุ๊ปต่อมาครับที่กำลังลงบันไดเลื่อนมาอันนี้เป็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะฮะท่านผู้ชมจริงๆเราอย่าไปดูถูกนะครับนักท่องเที่ยวอินเดียชาวจีนเหล่านี้ทุกคนมีกำลังทรัพย์ซื้อเยอะนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่กรุงเทพเป็นแบบสิบวันสิบสองวันเหมือนกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวยุโรปนะฮะแต่มาบ่อยมาถี่นะท่านผู้ชมนี่ครับซึ่งจีนตอนนี้ก็อยู่ในอันดับสองครับอันดับหนึ่งก็คือมาเลเซียครับอันดับสองคือนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับอันดับสามก็คืออินเดียครับอันดับสี่ก็คือเป็น อ่าเกาหลีแล้วก็อันดับห้าคือรัสเซียครับอันดับหกครับเป็นสหรัฐอเมริกาครับ ยู เอส เอ ครับ สหรัฐอเมริกามาแรงมากในช่วงต้นเดือนนี้ครับทุกคนแต่ว่าปลายเดือนมาครับก็เริ่มลดลงครับอ่านักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียครับก็มาแซงขึ้นครับนี่ครับแต่ว่าในส่วนของสัดส่วนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ โอ้โหทุกคนดูดิครับ ตรงนี้แค่ไปถนัดตาเลยท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของฟินแลนด์ครับนี่ครับยังไม่ลงมาครับตลอดทั้งวันนะคนมารับทั้งวัน อันนี้ก็เป็นกลุ่มจีนฮะท่านผู้ชมดูดิครับ ถัดจากจีนมาก็เป็นอินเดียนะครับ ว้าว วันนี้หลากหลายสัญชาติจริงคนเจอยุโรปบ้างเจออินเดียบ้างเจอจีนบ้างดีนะครับ อันนี้ก็ยุโรปครับทุกคนมาทยอยมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ประสบการณ์ในการทำงานครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับมัคคุเทศก์หรือว่าหัวหน้าทัวร์ครับต้องรู้ต้องรู้เวลาครับทุกคนไม่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวอยู่นานตรงนี้ทุกคนเพราะมันถ้ามันอยู่นานนี้ครับมันจะแน่นไปหมดครับทุกคนนี่ครับคือต้องรีบผลักดันให้ออกไปตรงจุดพักคอยโถงตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับนี่ครับ ไม่งั้นตรงนี้คือแน่นมากเลยครับ อันนี้คือจุดพักคอยของกรุ๊ปขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม กรุ๊ปจีนชุดนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จครับทุกคนนี่ครับน่าจะรอเข้าห้องน้ำแล้วก็นี่ครับเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะฮะนี่ครับ
โอ้ยมาถึงป่านนี้ก็ปลอดภัย
โหท่านผู้ชมทางออกในช่วงประตูเจ็ดประตูหกประตูแปดฝั่งนี้แน่นมากๆวันนี้ครับแน่นจริงๆนี่ครับ ดูครับมากันเรื่อยๆแล้วเครื่องลงพร้อมกันน่าจะหลายไฟล์มากครับในช่วงบ่ายวันนี้ดูดิครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวทยอยออกมาจากประตู บี นี้ครับมาเรื่อยๆครับนี่ครับแน่นตลอดทั้งวันดูดิครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูจากภาพมุมสูงตรงนี้นะครับโอ้ท่านผู้ชมวันนี้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวเวียดนามครับมาแล้วนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเวียดนามหรือจีนครับนี่ครับถือธงสัญลักษณ์ครับสีฟ้านี่ฮะ สุดจะคึกคักจริงๆท่านผู้ชมให้ดูดีครับวันนี้ สนามบินสุวรรณภูมิน่าจะเป็นสนามบินที่มีความคึกคักมากที่สุดในโลกนะฮะณตอนนี้นี่ครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักมากเอมินว่าวันนี้ครับมันน่าจะเกินหนึ่งแสนคนนะฮะนี่ครับน่าจะเกินประมาณหนึ่งแสนคนครับถ้าดูบรรยากาศจากนี้นะฮะนี่ครับ ในส่วนของสนามบินนานาชาติจังหวัดภูเก็ตจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายครับก็น่าจะคึกคักแบบนี้เช่นกันนะฮะท่านผู้ชม ดอนเมืองก็แอดมินน่าก็คาดว่าน่าจะคึกคักเช่นกันครับแอดมินไม่ได้ไปที่สนามบินนานาชาติดอนเมืองครับก็เลยไม่ทราบบรรยากาศว่าที่นั่นเป็นไงบ้างครับแต่ที่นี่ท่านผู้ชมมันมีไฟทางจากโซนยุโรปครับมาด้วยก็เลยนี่ครับทำให้บรรยากาศวันนี้นี่ฮะเป็นอย่างที่เห็นนี่ฮะ แน่นจนแบบไม่มีที่จะเดินเลยครับทุกคนดูดิครับ ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครมารับญาติพี่น้องครับหรือว่าเพื่อนครับที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับนัดหมายจุดนัดพบให้ดีนะครับเพราะว่าถ้านัดไม่ไม่ดีนี่คือมีโอกาสพลัดหลงกันแน่เพราะว่าคนมันเยอะมากท่านผู้ชมดูดิครับ ท่านผู้ชม อีกสองกรุ๊ปติดติดกันมาตรงนี้จะให้ดูฮะ ทั้งจีนแล้วก็เวียดนามมาพร้อมกันนี่ฮะให้ดูบรรยากาศ ให้ดูทุกคนไหลมาอย่างกับสายน้ำเลยท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่ผ่านด่านตมหรือผ่านด่าน immigration นะครับกำลังจะลงไปที่จุดนัดพบครับนี่ครับโถงพักคอยชั้นล่างครับวันนี้ดูครับ ส่วนที่ส่วนมาตรงนี้ก็คือนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มยุโรปครับที่ออกจากประตูประตู C ครับทุกคนนะครับ ก็จะลงมาในเล่นอีกฝั่งตรงข้ามครับ อันนี้คือเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ครับออกประตู B มาฮะนี่ครับ ก็จะไปเจอกันที่ชั้น G ครับประตูเจ็ดด้วยเช่นกันครับดูฮะ นี่ครับลงมาตรงนี้ครับก็จะเจอ food court ครับเป็นศูนย์อาหารนี่ฮะอันนี้คือธงสีแดงก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มจีนครับผู้ชม แล้วก็ธงสีเหลืองดิ้นทองตรงนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็น ชาวเวียดนามฮะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มจีนอีกกลุ่มหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โห โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินก็มาพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิครับนี่ฮะก็ใครที่ชอบดูสนามบินก็สามารถติดตามคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบดูสนามบินก็สามารถ กดข้ามได้นะฮะเพราะว่ามีบางคอมเมนต์บอกว่าแอดมินถ่ายสนามบินบ่อยมากแต่จริงๆคือไม่ได้มานานมากทุกคนประมาณเกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ